หกสิบ ปีแห่งการเติบโตอย่างต่อเนื่องของวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ หกสิบ ปีที่เราเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนวิชาชีพ ในการทำประโยชน์ให้แก่วงการแพทย์และประชาชน และเพื่อก้าวต่อไปที่มั่นคง สมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริม สร้างเสริม และติดอาวุธทางปัญญาให้นักเทคนิคการแพทย์ เพื่อให้ก้าวทันความรู้และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการประชุมวิชาการสมาคมเทคนิคการแพทย์ครั้งที่ สี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ไอคอนสยาม การลงนามข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทย และสมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งสาธารณรัฐเกาหลี เพื่อให้เกิดความร่วมมือที่ยั่งยืนร่วมกัน ระหว่างนักเทคนิคการแพทย์ทั้งสองประเทศ โครงการ V Quality หกสิบ ปี สมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทย เพื่อคลินิกเทคนิคการแพทย์ที่มีมาตรฐานวิชาชีพ และ เอ เอ็ม ที ที Mini Marathon and Fun Run งานวิ่งที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป มีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพ